ค่ะสำหรับวงดุริยางค์นำขบวนพาเหรดในปีนี้นะคะเราได้รับความอนุเคราะห์จากโรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกโดยท่านผอ.การจนพงษ์ตราชูค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก ผู้ฝึกสอนคุณครูธนพลสิงห์มนัสคุณครูศักดิ์ศรีดวงมาเกิดพร้อมนักเรียนวงดุริยางค์อีก25 คนค่ะ สวยงามนะคะสำหรับขบวนแรกวงดุริยางค์จากโรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกนะคะอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ต่อมาเป็นขบวนของเทศบาลตำบลถาวรนะคะ
เทศบาลตำบลถาวรนะครับถาวรเกมอยู่ในขบวน เทิดพระเกียรตินะครับ
ผู้ถือป้ายนะคะนายกฤตภาสคณะวันนะคะแล้วก็คุณพระธรพลหรือเปล่า พระธรพลนะคะอ่านอาจารย์ผิดนะคะป้ายโครงการนะคะคุณสราวุฒิสารางามแล้วก็คุณปริศนาคุณชื่นค่ะ
ค่ะและต่อด้วยนะคะตามมาติดๆนะคะจากชมรมอสมตำบลถาวรนะคะขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ
พี่น้องอ
โอ้โห
วันนี้
สมถาวรครับโบกไม้โบกมือให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ผ่านหน้าท่านประธานนะครับ
นักแสดงของคน เปิดงานในวันนี้นะคะอสมโอ้โหมาในธีมสีเหลืองฟ้าหมวกสีขาวนะคะสวยงามมากนะคะดูแค่ชุดแค่ธีมในการเตรียมความพร้อมนี่ก็สวยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูการแสดงนะคะว่าวันนี้จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแอบไปดูแวบๆนะคะบอกว่าซ้อมกันมาได้3 เดือนแล้วนะคะ
โอ้
เต็มที่ในวันนี้นะคะสวยงามนะคะ
ค่ะค่ะเต็มที่
จัดมาชุดเต็มเลยนะครับสำหรับพี่น้องอสมนะครับ
ค่ะ ต่อไปเป็นทีมของสภ.ถาวรนะคะ
นี่สถานีตำรวจภูธรถาวรครับ
ค่ะ นำโดยท่านนะคะพันตำรวจโทจักริดรังพงศ์นะคะสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรถาวรนะคะผู้ถือป้ายนะคะ10ตำรวจตรีเกรียงไกรคเชนรำผู้ถือธง10ตำรวจตรีปรเมศลุยพิมพ์ค่ะ ขบวนต่อไปเป็นของโรงเรียน บ้านโคกสำราญหินลาดพัฒนานะคะ นำโดยท่านผอ.วราวุฒิศรีตะชัยค่ะแล้วก็เด็กๆแล้วก็พร้อมคณะครูโรงเรียนนะคะ
ค่ะ
มาในชุดเสื้อสีฟ้าสดใสเลยนะครับ
ค่ะและตามมาติดๆค่ะธงสีแดงสวยงามนะคะจากหมู่ที่1นะคะนำโดยนายกิติภูมิเคนน้ำเที่ยงค่ะผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ป้ายแดงนะคะและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะนายศรีนวลบุตรศรีเมืองนายสารโรจน์ร่วงชำนาญและนางสุนีจูกูลค่ะผู้ถือป้ายนะคะนางสาวสุจิตรามนัสไทยสงฆ์เด็กชายธีรพัฒน์คำโคนม่วงค่ะ
ค่ะ ตามมาด้วยหมู่ที่2นะคะโอ้โหน่ารักมากนะคะเด็กๆถือป้ายนะคะผู้นำชุมชนโดยนายนิมิตลำมนาค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนายสุนทรเหลือสูงเนินนางสาวนิตยาพาหานายชัยสิทธิ์คุณชื่นนะคะผู้ถือป้ายนายชัยสิทธิ์คุณชื่นผู้ถือธงนะคะเด็กชายพงศธรศรีวงศ์ค่ะ
ติดตามด้วยหมู่ที่3ครับ หมู่ที่3
หมู่ที่3นะคะ ผู้นำชุมชนโดยท่านวิรัตสุรขันธ์กำนันตำบลถาวรค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนายประจวบอ่อนน้ำคำนะคะนางสาวมนศิชาอ่อนน้ำคำนายสุภาพแซ่ซือค่ะผู้ถือป้ายนางสาวณัฐาศรีลาคมนางสาวกระรัตนะคะเหมสมัครค่ะนะผู้ถือธงค่ะนางสาวสลินทิพย์ศรีหานามเด็กหญิงปุญญานุชหนูเทศเด็กหญิงปุญญพรหนูเทศเด็กหญิงปาริยาวิเศษทรัพย์ค่ะปาริยานะคะอ่านผิดขออภัยด้วย
ค่ะต่อด้วยธงสีชมพูขาวนะคะหมู่ที่4ค่ะผู้นำชุมชนนางมณีสังครักษ์ผู้ใหญ่บ้านใหม่ป้ายแดงอีกท่านหนึ่งนะคะแล้วก็ด้วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะนายพร้อมเพชรเทานายสมชายยางนอกและนางลาวัลย์จ่ายประโคนค่ะ
ค่ะ
ก็มาในชุดเสื้อสีส้มสดใสนะครับ
ขบวนต่อไปนะคะเป็นขบวนของหมู่ที่5ค่ะผู้นำชุมชนโดยนายรัชตะเปล่งปรางนะคะผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนายสมศักดิ์สิริชาตินายสัมพันธ์เดชวารีนางพิชามนสวายผลนะคะผู้ถือป้ายค่ะนางสาวสุดารัตน์ระศรีวงศานะคะผู้ถือธงนายธีรเทพขุมทองค่ะ
ค่ะและต่อด้วยนะคะสีขาวแดงหมู่ที่6ค่ะนำโดยนายอธิชาติเขียวมีศรีค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่6พร้อมด้วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนางประนอมเคนน้ำเที่ยงนายอนุรักษ์เคนน้ำเที่ยงและนายประดิษฐ์คนชัยค่ะ
ค่ะ
ต่อด้วยหมู่ที่7นะคะตามกันมาติดๆนะคะ
ค่ะ
ผู้นำชุมชนโดยนางเทือยพึ่งกิ่งนะคะร่วมด้วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนางสสิประภาอาจเอื้อมนางพรณภาคดวงศ์และนายสนั่นอ้อมทองหลางค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นหมู่ที่8นะคะผู้นำชุมชนโดยนายยุทธนาป่าเจือค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนายเสกสรรอินพลทันนายธนดลทองแสนนะคะผู้ถือป้ายนะคะจิรัฐาแหวนโคกสูงนะคะผู้ถือธงเด็กชายกันบัณฑิตสายสุดเด็กชายยุทธศักดิ์พิพวนนอกเด็กชายพันธนดลมูลกายเด็กชายพีรพัฒน์สุนทวงศ์ค่ะ
ค่ะก็เป็นขบวนที่สวยงามนะคะ
ครับ หมู่8นี่บ้านถาวรใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับโอ้โห
ต่อไปหมู่ที่9ค่ะ
ค่ะหมู่ที่9ค่ะนำโดยผู้นำชุมชนค่ะนายอนุชาวงศ์ชาลีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9นะคะพร้อมด้วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะนายลือชาสะอาดชอบนางสาวนันทากุยทวีจรและนายอดิศักดิ์มืดอินค่ะผู้ถือป้ายค่ะเด็กชายกมลเทพทศกุยและผู้ถือธงค่ะนายณัฐ
นัท
สายโสพลค่ะอ่านชื่อผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ
ตามมาติดๆครับ หมู่ที่ 9 แล้วต้องเป็นหมู่ที่ 10 แน่นอนครับบ้านโคกสำราญ
ค่ะ นำทีมโดยนะคะนายจิรทีพคัดกระโทกผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะนายอัศเดชนะคะพันสวัสดิ์นะคะนางพุทธวาตะคอนรำนายสมพงษ์ดีประเสริฐนะคะผู้ถือป้ายถือธงนะคะพีรพงษ์เพ็ญจันทร์นะคะชำนาญสนิทชัยแล้วก็กัลยาจันทคาตนะคะ
ค่ะและตามกันมาติดๆนะคะหมู่ที่ 11 บ้านน้อยพัฒนานะคะด้วยธงสีเหลืองขาวนะคะ
ค่ะ
ผู้นำชุมชนค่ะนายสอนชัยสอนอาจค่ะผู้ใหญ่บ้านนะคะพร้อมด้วยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะนางสาวประสงค์ดอกไทยสงฆ์นะคะและนายสวัสดิ์เมืองกุดเรือ นายบรรจงสุริธราค่ะ
ปิดท้ายด้วยขบวนของอปพรนะคะซึ่งก็มา
ใช่ค่ะ
สนับสนุน
ค่ะแล้วก็รักษาความปลอดภัยนะคะใน
นะคะ ค่ะในการจัดงานทุกงานเลยนะคะ
ค่ะ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของนักกีฬานะคะเพราะว่าที่มาร่วมพิธีเปิดและอีกส่วนหนึ่งก็จะเตรียมตัวนะคะในการแข่งขันซึ่งวันนี้นะคะตารางการแข่งขันของเราก็เยอะนะคะเยอะตั้งแต่วันแรกนะคะจนถึงวันปิดนะคะปิดการแข่งขันเลยนะคะ
เป็นขบวน พาเหรดนะครับจากนักกีฬา ในการแข่งขันถาวรเกม